ติ๊นาพลังชีวิตติดดาวค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการใช้ AI CapCut พากย์เสียง เทคนิคให้ AI CapCut ช่วยพากย์เสียงตัวหนังสืออ่านหน้าจอ ยกตัวอย่างจากเราถ่ายรูปข้างขวดมา ให้เราเข้าไปในไลน์ส่วนตัว แล้วไปนำรูปที่เราถ่ายไว้ เพิ่มเข้ามาค่ะ จะเป็นรูปโสมโกขวดนี้ค่ะ คลิกเพิ่มค่ะ ภาพข้างขวดเราก็เข้ามาแล้ว มาถึงขั้นตอนนี้เราต้องเซฟก่อนนะคะ ไม่เช่นนั้นจะไม่เห็นตัว A ค่ะ แตะที่รูปแล้วบันทึกตัว A ด้านบนขวามือค่ะ แตะเข้าไปค่ะ ระบบก็จะคัดลอกให้เราเป็นแบบนี้เลย กดแชร์ค่ะ เขาก็จะมาอยู่ในคลิปบอร์ดแบบนี้ค่ะ กดลูกศรขวามือค่ะ ข้อความเราก็เข้ามาแล้ว เราก็ทำการ Copy หรือจะลบข้อความบางข้อความที่เราไม่ใช้ออกไปก็ได้ค่ะ กดแช่แล้วคัดลอก เลือกเฉพาะที่ใช้พูดว่าได้มาแล้วตามนี้ จากนั้นให้เราเข้าไปที่ CapCut คลิกกรรไกรค่ะ แตะด้านบนค่ะ คลิกขยาย คลิกเครื่องบอกบทพูดค่ะ มีข้อความขึ้นมาเป็นข้อความเก่า ให้เราแตะที่ดินสอลบทิ้งค่ะ แตะลบทั้งหมดค่ะ แล้วแตะวางข้อความที่อยู่ที่นิ้วมือค่ะ ที่เราคัดลอกมาก่อนหน้า คลิกเสร็จสิ้นค่ะ ข้อมูลที่เรา Copy ก็ขึ้นมาแล้ว คลิกปุ่มที่เป็นห้าเหลี่ยม บรรทัดแรกเราสามารถปรับความเร็วช้าได้ค่ะ และบรรทัดที่ 2 ปรับขนาดเล็กใหญ่ได้ค่ะ และแถบสีด้านล่างเปลี่ยนสีตัวอักษรได้ค่ะ ลองเล่นดูค่ะ ติดปัญหาอย่างไรไม่เข้าใจถาม upline ได้เลยค่ะ ตัวอักษรเราก็ปรับประมาณนี้นะคะ แต่ชอบเลยค่ะ ถ้าสายตาสั้นก็ปรับตัวใหญ่ๆได้เลย เรามาลองเปลี่ยนตัวอักษรเป็นสีๆบ้าง ว้าวเลยไหมคะ ต้องขอบคุณผู้นำที่เอาเทคนิคดีๆมาบอก เมื่อเราเปลี่ยนขนาดได้ตามที่ต้องการแล้ว กดอัดได้เลยค่ะ ระบบกำลังประมวล เสร็จแล้ว พากย์เสียงได้เลยค่ะ ตัวหนังสือเขาก็จะเลื่อนขึ้นมาให้เราอ่าน โดยที่ตาเราไม่ต้องไปมองวอกแวกที่ไหน เหมือนเป็นมืออาชีพเลย ตัวหนังสือนี้จะโชว์ตอนที่เราอัดหน้าจอเท่านั้น ก่อนอัดเราก็ตั้งเวลาให้เรียบร้อย อัดเสร็จเราก็ติ๊กถูกค่ะ เสร็จแล้วเราก็คลิกส่งออก แล้วนำไปโพสต์ใน TikTok ได้เลย ข้อมูลนี้เป็นตัวอย่างการเข้าเท่านั้น ถ้าท่านทำจริงก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับสินค้า หรืออะไรก็ได้ที่เราต้องการไปโพสต์ใน TikTok และโซเชียลอื่นๆ